สวัสดีค่ะ กัญจนาแคนาดาชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศทุกท่านค่ะ ดอกไม้ค่ะ ให้ชมดอกไม้ โอ้ยคือมันงามเห็นไหมคะ
คักแท้
อุ้ยธรรมชาติสร้างมาจริงๆเลยค่ะ ตัวนกตัวผู้กับตัวเมียค่ะ บินแล้วนู่นนะคะ นกสีแดงๆ เห็นไหมคะทุกท่าน แต่อยู่ไกลนะคะ นี่จะให้ชมนี่ค่ะ ดอกไม้ กำลังขึ้น ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ ดูสิคะ นก เห็นนกไหมคะ สีแดง นู่นนะคะ งามงามพี่น้องค่ะ สวยมากเลยค่ะ มีเต็มต้นค่ะทุกท่าน แต่ไม่รู้ดอกอันนี้หรือเปล่าที่เขาว่าเป็นดอกแคนะคะ เดี๋ยวกัญจนาจะไปศึกษาดูอีกทีนึงนะคะ ว่าเป็นดอกแคฝรั่งหรือเปล่านะคะ แต่คล้ายๆดอกอะไรไม่รู้นะคะ สวยสวยนี่ จะพาไป เก็บ หญ้าตั๊กแตนค่ะ ทุกท่านค่ะ ดูว่าเขายาวขนาดไหนแล้วนะคะ ดอกไม้ขึ้นเต็มเลยค่ะ ดอกไม้บางอย่างก็ทานได้นะคะ เดี๋ยวกัญจนาจะไปศึกษาดูอีกทีนะคะ ว่าดอกไม้ชนิดไหนที่ว่าทานได้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาบอกเพื่อนๆพี่ๆนะคะแวบมาถึงแล้วค่ะทุกท่านค่ะ โอ้ยเต็มไปหมดเลยค่ะ สะออนสะออน สะออนไลท์ ที่ FC แกบอกว่า ให้บอกอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นลักษณะเป็นยังไงนะคะ ให้บอกอีกทีนะคะว่าลักษณะเขานี่เป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะทุกท่านค่ะ ลักษณะ ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นคล้ายๆวงรีนะคะ แต่อันนี้เขายังไม่มีดอกนะคะ แต่อันนี้เขายังไม่มีดอกนะคะ ลักษณะของเขาก็จะมีแฉกเป็นแบบนี้ค่ะ ใบ เดี๋ยวก็จะเด็ดไป ใบ นี่นะคะก็จะมีสองใบ สองใบแบบนี้นะคะ สองใบแบบนี้ขึ้นมาด้วยกันแบบนี้นะคะ คล้ายๆวงรีค่ะ แล้วก็ ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแฉกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ไม่เข้าใจคอมเมนต์ถามได้นะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ ข้างหลังเขาก็จะเป็นเส้นๆ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ จะมีขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ยาวมาแบบนี้นะคะ นี่ก็จะขึ้นสับกัน สลับกันแบบนี้นะคะ ก็จะมี ยาวๆเส้นยาวๆตรงนี้ค่ะ นี่เส้นยาวๆตรงนี้ นี่ก็จะมีอะไรที่เป็นหุ้มๆ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ที่เป็นหุ้มๆนี่ อร่อยมากเลยค่ะทุกท่านเหมือนผักหวานนะคะ อร่อยเอาไปผัดเอาไปแกง แกงเหมือนผักหวานก็อร่อยนะคะ แกงใส่เห็ดใส่อะไรอร่อยหมดนะคะแกะผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ ไปทำจิ้มน้ำพริกก็อร่อยค่ะ ทำเมนูไหนก็อร่อยนะคะมาค่ะอธิบายให้ฟังแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาเก็บเลยค่ะทุกท่านค่ะ อุ้ยเยอะมากเลยค่ะ เยอะจริงๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนู่นนะใช่หมดเลยค่ะ ฝนตกเมื่อวานนี้ค่ะ ฝนตกแรงมากเลย นี่กัญจนาก็จะเอาไป นึกก่อนเอาไปแกงค่ะ เอาไปแกงใส่เห็ดหอมดูนะคะยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกท่านค่ะ พอเวลานั้นเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะแต่ตอนนี้เขายังไม่มีดอกนะคะ ยังไม่มีดอกค่ะ ขึ้นมากับหญ้า จะเป็นเส้นๆเขานี่เหมือน เป็นเส้นๆเขานี่เป็นเหมือนมือจับค่ะ รกมากๆนะคะ โอ้ย กำลังอร่อยค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ พี่เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้กัญจนาแคนาดาชาแนลก็ต้องขอลาตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้ลวกแล้วนะคะ มาทานหญ้าตั๊กแตนค่ะทุกท่านค่ะ นะคะหญ้าตั๊กแตนค่ะ กลิ่นหอมๆเหมือนผักกระถินค่ะกลิ่นหอมเหมือนผักกระถินเลยนะคะ อร่อยค่ะ นี่นะคะ อร่อยค่ะทุกท่านค่ะ